สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะที่หลายคนกำลังจับตามอง นั่นคือ Dacia Duster Pickup รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้ โดยรุ่นนี้ถือว่าเป็นการแตกลายจากรถ เอส ยู วี Duster ยอดนิยมของ Dacia ไปสู่ความเป็นกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุกและการใช้งานทั่วไปได้อย่างลงตัวเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Duster Pickup สองพันยี่สิบห้า ถูกพัฒนาบนพื้นฐานเดียวกับ Duster เอส ยู วี แต่ปรับให้มีตัวถังท้ายแบบกระบะขนาดพอเหมาะ ทำให้ได้พื้นที่บรรทุกที่เพียงพอสำหรับงานขนของหรือใช้งานกึ่งอเนกประสงค์ ฝากระบะท้ายมีความสูงกำลังดีเปิดปิดง่าย และรองรับน้ำหนักได้ดีไฟท้ายยังคงเป็นแบบเลดทรงสี่เหลี่ยมเอกลักษณ์เดิมของ Duster แต่ปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยมากขึ้นกันชนหลังถูกเสริมความแข็งแรงเพื่องานบรรทุกโดยเฉพาะ ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าลายใหม่ โคมไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟ Daytime Running Light ให้ความรู้สึกบึกบึนแต่ดูมีความหรูหราในตัว สำหรับมิติตัวรถความยาวอยู่ราว สี่จุดสี่ เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร และสูงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เมตร ระยะฐานล้อกว้างเพื่อเพิ่มเสถียรภาพการขับขี่โดยใต้ท้องรถยังคงความสูงประมาณ สองร้อยสิบ มิลลิเมตร จึงวิ่งทางออฟโรดได้แบบสบายๆ ยางที่ให้มาจากโรงงานเป็นยางออลเทอเรนล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการลุยทุกสภาพถนน ต่อกันที่เรื่องสมรรถนะ Duster Pickup สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดห้า ลิตร ดี ซี Turbo ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการบรรทุกในชีวิตประจำวัน หรือจะใช้ในงานก่อสร้างก็รองรับได้ เครื่องยนต์บล็อกนี้ขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันทำงานร่วมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีด ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี สำหรับคนที่อยากเอาไปลุยเต็มรูปแบบ ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแม็กเฟอร์สันสตรัท ด้านหลังเป็นแบบคานแข็งที่ปรับให้รองรับงานบรรทุกหนัก ทำให้เกาะถนนได้มั่นคงขับขี่ไม่ยวบจนเกินไป ในด้านอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมงอาจไม่ได้หวือหวานักใช้เวลาประมาณ สิบสอง วินาที แต่ก็แลกมากับการประหยัดน้ำมันที่ทำได้เฉลี่ย สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตร ลิตรถือว่าค่อนข้างดีสำหรับรถกระบะไซส์นี้ ระบบเบรกเป็นดิสหน้าดรัมหลังซึ่งแม้จะดูธรรมดาแต่ก็มีระบบ เอ บี เอส และ อี บี ดี ติดตั้งมาให้เพื่อความปลอดภัย ลองพาเข้าไปดูในห้องโดยสารกันบ้าง ภายในยังคงโทนการออกแบบแบบเดียวกับ Duster เอส ยู วี คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสามก้าน หุ้มหนังตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหรูหรา เบาะโดยสารเป็นผ้าคุณภาพสูงรองรับการปรับระดับสูงต่ำของฝั่งคนขับ แอร์เป็นแบบแมนนวลแต่ให้ช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาด้วย ถือว่าเพียงพอสำหรับรถกระบะในกลุ่มนี้ ภายในรองรับผู้โดยสารได้สองคนตอนหน้าและตอนหลังเป็นพื้นที่บรรทุกเต็มรูปแบบ มีอุปกรณ์มาตรฐานเช่นช่องชาร์จ ยู เอส บี สองช่องระบบบล็อกประตูไฟฟ้าและกระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งการเก็บเสียงของห้องโดยสารถือว่าทำได้ดีกว่ารถกระบะทั่วไปในระดับเดียวกัน เสียงลมและเสียงเครื่องยนต์ไม่เข้ามารบกวนมากนัก ในแง่ความปลอดภัย Dacia Duster Pickup สองพันยี่สิบห้า ให้ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยเบรกฉุกเฉินติดตั้งมาให้ครบถ้วน ถือว่าครอบคลุมการใช้งานได้สบายใจ สุดท้ายในเรื่องราคาครับ Duster Pickup สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ยูโรในยุโรปหรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ เจ็ดแสน บาทโดยประมาณซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากถ้าเทียบกับความสามารถของมัน ทั้งเรื่องบรรทุกงานใช้งานออฟโรดสมรรถนะความประหยัดน้ำมันและความทนทานที่เป็นชื่อเสียงของดาเซีย